กราบสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมทางช่องยายจื้นแซ่บนัว มื้อนี้ออกมาท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศตะกร้ากำลังท่วมหลังนกเขา อันนี้เป็นนาเขาเจ้า บ่แม่นนายายจื้น
ซื้อปุ๋ยมาให้เด้อไปบาดนี้
แต่ว่านายายจื้นอยู่เขตนี้พี่น้อง อยู่แดนนี้ นาทุ่งนี้ซื้อไว้ พอได้ให้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อยู่ประมาณ 7-8 ไร่แหละพี่น้อง หลายปีแล้ว นี่กล้าแม่ยายจื้นเรามาซื้อไว้ให้ แต่ว่าบ่ใคร่ได้บายนำเขาดอก เขาว่ามันสิเป็นลม <laughs> พุ่นผู้เฮ็ดนา ถือบักโจกย่างอยู่พุ่น นี่คือวิถีชีวิตชาวบ้าน เขาเอิ้นว่าอัดท่างตะกร้า อัดท่างตะกร้า ว่าซั่นว่า อัดน้ำไว้พอน้ำขัง บ่ให้กล้ามันแห้ง ผู้ผัวถ่ายคลิป ผู้เมียเฮ็ดเวียก บ้า มีความสุขอีหลีวะ แต่ว่าสายตาม่านมาเทื่อละบาดนี่ว่ามันฟ้าผ่าวะ ไปยะลง บ่เป็นหยังดอก ถือว่า เอา บ่ทันได้ยุ่งได้ยาก อันใดพอซอยก็ซอยได้ อันใดพอซอยก็เฮ็ดไปโลด เอาคลิปให้พี่น้องได้เห็นซั่นดอกว่า พี่น้องอย่าดราม่ามาเด้อ ปฏิว่า โว้ย ให้แต่เมียเฮ็ด แม่นอีหลีล่ะ <laughs> ให้แต่เมียเฮ็ด ว่าซั่นว่า แม่นอีหลีพี่น้อง บ่ว่า บ่เถียง แล้วก็บ่โต้ตอบพร้อม เป็นเรื่องธรรมดา
ให้เฮ็ดอีหยังก็สั่น ลมออกหูโลด
เฮ็ดแฮง เฮ็ดงานหนักบ่ได้ บ่สำบายพี่น้อง ลมออกหู ก็เลย เอา ค่อยแกะค่อยไงจังซี่ล่ะ มันสิได้ตอนค่ำไปดอก
หอมกาเนาะ
โอ้ ช่วงนี้ซ้ำนี่กำลังงามอยู่
ไหนฝีมือ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่ละบ่ห่างเกินไป แล้วก็บ่ถี่เกินไป
ยายติ๋ม
บ่
ยายติ๋มหว่านทางนี้ ห่าง มาเบิ่งทางข่อยหว่านบัดนี้
ถี่จัดบัดนี้
เฮ้ย
แซด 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 เสียงโลกาพี่น้อง
เป็นไง แซด เป็นไง
โอ้ ก็สิว่าบ่เป็นกีบเด้ บ่แม่นเด้นี่
เป็นไงยายตำ
พากันออกมาไฮ่มานา มาอัดท่างตะกร้าพี่น้อง นี่ละคันแดนยาวอาลาดพูนไปฮอดกกไม้ตั้งทะลออยู่พู้น มีคลองเดียวพี่น้อง
นี่นาสองท่งบ่
นาสองท่ง ท่งนั่นเอาไว้ให้งัว ท่งนี้เอาไว้ให้คน ท่งนั่นงัวกินหญ้า ท่งนี้ควายกิน โอ้ <laughs> ท่งนี้คนกินข้าว
ควาย ควาย ควายอีกเด้อ
<laughs> นี่แหละพี่น้อง ยาวขึ้นไปละ คันเดียว นี่เลี้ยงไฮ่ขึ้นไปยาวพุ้น เข้าป่าเข้าดงพุ้น ทางโน้นพุ้นละบัดนี้ กกไม้เจดีย์พุ้นละ นี่ละเขตพื้นที่ อยู่ดีมีแฮง แถวฮกๆ นั่นก็ยายจื้นมีเงินมีทองแน่ ถือว่ามีทุนแน่ ก็สิว่าสิมาจกสาไว้จะสูบน้ำ ปีใดมันแล้ง เฮ็ดเถียงไฮ่เถียงนาขึ้น เดี๋ยวนี้ก็นั่น เถียงนั่นก็เป็นอีกเถียงเจ้าของนาเก่านาเดิม แต่บ่ทันได้แยก อัดทางตะกร้าเด้อพี่น้องเด้อ
ทางกา
บ่แม่นทางกาเด้ เอิ้นว่าทางน้ำไหล เขาเอิ้นว่าอิหยังก็ คันบ่ไขเหมียงทาง บ่เห็นทางป้องอังทาง เห็นไหม คันบ่เปิดป่องเอี่ยม ปลาสิดิ้นโดดตาย อันนี้อันทางน้ำ คันเฮาปล่อยหลายน้ำบ่โหงบ่หยังสิกล้ามันก็สิตาย บ่มีน้ำแช่ ก็เลยมาอัดน้ำใส่ไว้ พี้อีกตาหนึ่งพี่น้อง สองตาก็พอแล้ว อาจจะเหลือพร้อมพุ้นละ คันกล้ามันงาม ข้าวก็สิได้อยู่ประมาณ 40 กว่าสอบ 50 นี่ละ คันปีใดมันฝนดี ฝนบ่แล้ง คันกล้าบ่ตายก็ได้อยู่ คันกล้าตายก็คือว่าล่ะ ได้ไปหากล้าทางอื่นมาดำ มาน่องมาแนงบับคือเก่าล่ะ โอ้ย ปวดตานกเอี้ยง ยืนโดนบ่ได้ มันจะได้เป็นฮอดนี่พี่น้องเอ้ย จะสิว่าจั่งใด เอา ค่อยใส่ ค่อยแกะ ค่อยไง่ไป อันนี้หว่านผู้เดียวบ่เฒ่า
หว่านกับน้าติน
บ่
ส่วนทางนี้ข่อยหว่าน
โอ้ย
ข่อยย้านมันอัน
กล้ากำลังท่วมรังนกเขาพี่น้อง นี่เขาเอิ้นว่ากล้าท่วมรังนกเขาซ้ำนี่
เนี่ยทางนี้ข่อยหว่านหมด ทางนี้น้าติน เขากลางกับเขาอยู่แต่มันบ่ถึง
ซ้ำนี่ เนี่ย น้ำมันไหลบ่เซา คันเฮาอัดไว้จังซี่บ่ะ ฝนตกมามื้อแลงนี่ก็ท่วม แต่ว่าเฮาก็บ่เป็นตาแช่ดอกว่า กล้าซ้ำนี่ คันแช่น้ำหลายก็ตาย กล้ามันอ่อนอยู่
มาเด้อ บัดสิอ้อยแล้ว
ไปยายจื้น ยายจื้นไปมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ละพี่น้อง ก็สิไป
นี่หมดลิ้น
ทางร้อยเอ็ด สิได้ซื้อปุ๋ยมา เอาจักสอบ มาอ้อยปุ๋ย อ้อยกล้า
มาจากถุงก่อนก็ได้
อิหยัง ยูเรียบ่ ปุ๋ยยูเรียหรือปุ๋ยตากระต่าย
อันใดก็ได้ ยูเรียก็ได้ กระต่ายก็ได้ ว่าหน้าดินทราย
แพงแพงพี่น้อง ปุ๋ยอยู่นี่ ไปถามเขาเจ้าเบิ่ง สอบละเกือบ 2,000 นี่จังใดได้เนาะ ชาวไร่ชาวนาเฮาก็ต้องอาศัยปุ๋ย เพิ่นว่าปุ๋ยคอกอยู่นะอันเด้ บ่ทันได้มีปุ๋ย บ่ ยังบ่ทันได้เป็นฝุ่นอยู่พี่น้อง มันก็เป็นขี้งัว หว่านก็หว่านบ่ได้แล้ว มันบ่ไงแล้ว ซุมนั้นเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วนั่น มันธรรมดาเด้ ขี้งัวเนาะ เดี๋ยวอยู่ดีมีแฮง ช่วงไถนา ก่อนสิไถนาฮุด เดือน 3 เดือน 4 ก็เป็นฝุ่น ก็จั่งสิเอาฝุ่นมาใส่ เฮาก็สิได้ลดต้นทุนกับปุ๋ยแหน่ โอ้ย นี่คือเขาเอิ้นว่านาแคพี่น้อง นาแค นาซาวก็ว่าได้ ตั้งแต่สมัยแม่บ้านหรือแม่บักไอ้นี่ เป็นเด็กน้อยพุ้นละ ตั้งแต่เสื้อผ้าบ่ทันนุ่งพุ้นละ เล่นขี้ตมเล่นน้ำคลองไถ เพิ่นพากันมาซาว
ยายติ๋มจะเฮ็ดจั่งใดเนาะ ข่อยก็จะบ่ซ้ำ
เพิ่นพากันมาซาวอันนา
นกกินบ่วะ
นี่ละ ได้เป็นคลองไว้ให้ลูกให้หลาน แม่จื้นก็เลยว่า เออ เอา แนวผู้นั่นก็ใหญ่ ผู้นี้ก็ไป ได้ครอบครัวทนละหม่องละบ่อนไป ก็เลยบ่ได้เฮ็ดนาอยู่หม่องเคยอยู่แต่เป็นเด็กน้อย แบ่งให้ลูกให้หลานนามุงนามัง เพิ่นก็เลยขาย แม่จื้นก็เลยเอาซื้อไว้ เฮาก็ให้ลูกให้หลานต่อสืบต่อเนื่องไป คันผู้อื่นมาขายนี่ เอาคันขายให้ผู้อื่นนี่ เขาสิเฮ็ดแนวใหม่ สิย้ายนาหนีก็ย้ายบ่ได้ คันเอา 10 ล้อมาแก่ก็แก่บ่ได้ เพิ่นก็เลยบ่อยากขายให้ผู้อื่น ก็มีตั้งแต่ลูกแต่หลานนี่แหละ แบ่งกันกินอยู่นี่ ผู้ละคลองสองคลองไป นั่น เป็นประโยชน์อีกเด้อพี่น้องนี่ คันช่วงดำนาแล้วนี่ นี่ทางหม่องนี่ ต้องเอาขึ้นไว้คันแท แต่คันบ่เอาขึ้นไว้นี่บ่มีดินอัดน้ำ กลนแต่น้ำแก่น้ำหยังไป ช่วงบ่ทันดำก็กลนเอานำไฮ่นาจั่งซี้ก็ได้
มันก็เป็นตาฮวกหลายใช่ปะ
โอ้ย ไปไหนน้อ นอนไหนน้อ ค่ำนี้จะไปนอนไหนน้อ ปากห่างเอ้ย พุ้นน่ะพี่น้อง นกปากห่าง บินเป็นหมู่เป็นฝูง หาหม่องหลับหม่องนอน นี่ละ มันจะเป็นกีบ มันสิขาดหัวโกน พี่น้องฮู้จักบ่คำว่าขาดหัวโกน คันกล้าห่าง มันบ่ขึ้น ฮากมันบ่ขึ้น ขาดหัวโกน
เอาดอกมามื้อเดียวกันคือยาวไว้ใช่ปะ
เอาบ่อนอยู่นั่นบ่แม่นฮวกบ่เฒ่า
จังว่า ฮวกแล้ว
ฮวก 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 บ่ บ่ บางซั่นฮวกแท้เลย ฮวกกบ
ฮวกตาย
โอ้ย บ่วิ่งมาสอนไปหมกเนี่ยมื้อแลงนี่ พุ้นน่ะ บ่แม่นปลาซิวเด้พี่น้อง ฮวก นี่พี่น้องเห็นแล้วทางช่องยายจื้นแซ่บนัวนี่ อาหารการกินอีสานบ้านเฮา พุ้นน่ะ โอ้ อยู่ร่องคัน ฮวกคักๆ แต่ว่าเฮาก็อย่าฟ้าวเอามันเถาะ
มันกะค้านเด้ คันกล้าบ่ถี่
เฮาอย่าฟ้าวเอามันเถาะ เพราะว่ามันโตน้อยอยู่ ให้ปล่อยให้มันใหญ่ซะ ปีหน้าฟ้าใหม่มา เฮาก็จะได้กินกบกินเขียดกัน
หว่านซ้ำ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  ทั้งเขียนมันบ่ได้ซ้ำ กลับขึ้นไปซ้ำอีกข้างอีก
ถือว่าพาพี่น้องย่างเลาะไฮ่เลาะนา ให้พี่น้องได้เห็น ให้พี่น้องได้เบิ่ง เอา ให้พี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชม เห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ หาคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตลอด
นี่เห็นบ่ ฮั่วอีกแล้ว
บ่ว่าสิเป็นคลิปยาวคลิปสั้น คอรอแคแลเอาเยาะแยะ ทางช่องยายจื้นแซ่บนัว ให้พี่น้องได้ติดตามกัน
ฮั่วไปไสคือบ่เห็นฮั่วไหลออก
มันสอดออกไสบุ
สอดไปไส
บ่ฮั่วดอก มันพุ้นน่ะ มัน
ฮั่วจังได๋ คือกะเบิ่งเถอะแม่หั่นน่ะ ไหลลิดๆ อยู่เนี่ย นี่ เห็นบ่เนี่ย
ห่วย ฮูหนูตัวอยู่นี่ มันจะม้างใหม่ซะแล้ว
ไหลไปไสซั่นดิ
ออกกลางไฮ่นาหั่นบ่
จังว่า ไหลไปไส
โอ้ย ทางพุ้นบ่เฒ่า พุ้น
บ่รู้คือกัน
เบิ่งน้ำไหลบ่ซั่นทางนี้ คันน้ำไหลทางนี้ก็ออกพี้แล้ว นี่บ่ ป๊าด คือสิเฮ็ดยาวแท้ บ่ยาวปานนี้นะ ทางนี้ก็บ่ไหล
ไหลไปไสซั่น ไหลลงไปไส สอดไฮ่นาพุ้นจ้ะบ่ บ่แม่น
โอ้ ทางพุ้นสูงๆ น่ะ สิดันไปทางไหน เดี๋ยว เบิ่งทางนี้ก่อน บ่แม่นนี่บ่ มันคือบ่เห็นไหลลงมา
จักไหลไปไส ไหลไปพื้นพญาแลใส่
<laughs> พื้นพญาแลพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เอา ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาชม เข้ามาติดตามแล้ว 1,000 กว่าคนพี่น้อง กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ให้การสนับสนุนสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เลาะไฮ่เลาะนามาอัดทางตะกร้า ให้พี่น้องได้เห็น ว้า ฟังเสียงเขียดจะหน้าพี่น้อง พู้นน่ะ นี่ก็ฮวกคือกันเด้พี่น้องนี่ นี่ฮวก ฮวกนี่บ่แวบบ่แวบอยู่นี่ มีน้ำร่อง พู้นน่ะ สิเป็นฮวกหยังบุนี่ ให้พี่น้องฟังเสียงเขียดจะหน้าฮ้องนำท่งไฮ่ท่งนาก่อนพี่น้อง จังสิปิดคลิป จักวางจักคราวเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดคิดฮอดบ้านอย่าไห้เด้อล่ะ บ่ได้มาบ้านจักเทื่อ ได้ยินบรรยากาศแบบนี้ พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า ไผว่าเมืองอีสานแล้ง อยากจูงแขนเข้ามาเบิ่ง ไผว่าเมืองอีสานแล้ง อยากจูงแขนเข้ามาเบิ่ง กกอ้อยยังสวยรวย กกกล้วยยังใส่ลาย มันสิแล้งว่าจังใด พี่น้องเอ้ย เขียดจะนาก็ฮ้องแอ๊ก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 อยู่จังซี้ เอา โชคดีมีความสุข พบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณ สวัสดีเด้อจ้า บ๊ายบาย